60 วินาที
Oh my god.
เสียเหงื่อออกกำลังกายเริ่ม
พูดได้
Squat อะไรอ่ะ
พูดได้พูดได้
squat
พูดได้
ทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
อันนี้เป็นใคร
เอาขาลงมากกว่านี้
คนนี้ที่พูดอยู่คือใคร
คนที่พูดอยู่คือใคร
squat เทรนเนอร์
ถูกต้อง
วิ่งจ็อกกิ้ง
มีคำว่าวิ่ง
On the platform
วิ่งบนลู่วิ่ง
ไกลมากเลยทางมันไกลมากเลยวิ่งวิ่งไกลมากมี
เหนื่อย
คำว่าวิ่งเกินวิ่งฟาว
3 โล
ค่ะ
Oh my god
ไป
โอเค อาบน้ำเสร็จต้องเช็ดด้วยอันนี้
ผ้าเช็ดตัว
มีภาวะผ้า
ผ้า
แมวชอบกิน
ปลา
แมวชอบกินอะไร
ผ้าอะไรผ้า
ผ้าถุงผ้า
ผ้า
เช็ดตัวผ้าห่มผ้า
ข้ามไหมข้าม
ข้าม ผ้าขนหนู
อ๋อ
ถูกต้อง
โอเคมีคนนำแล้วเราก็
เชียร์ลีดเดอร์
no หน้าบิ๊กซีหน้าบิ๊กซี
No
แอโรบิก
เอามีคำว่านะถูกต้อง
เต้นแอโรบิกเต้นแอโรบิก ซิกแพค
ถู
Oh yeah.
ก
Oh God.
แมวชอบกินอะไรปลาไง
แมวชอบกินหนู
ไม่กินมันกัดเฉยๆ
ไม่เขาเป็นฝรั่งไง Tom and Jerry ไง
เอาละครับนวัตกรรมใหม่นะครับสำหรับการเช็ดตัว
แต่เราอะ คืออะไรคะ
ลืมไปเลยครับผ้าขนหนูคุณรับไปเลยผ้าเกล็ดปลาครับผม
ไม่คุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนใบ้เขาเป็นฝรั่งเขาก็จะ
ฝรั่ง
Tom and Jerry แต่ของเราคนไทยคนไทย
อ๋อ
แมวกินปลา
แมวมันต้องกินปลาทู
ก็แมวกินปลาดิ ใช่
อ๋อ
ถูกไหมล่ะ
ขอโทษนันเฉลยด้วยค่ะ
มันก็จะนิดนึงมันก็เลยจะเป็นผ้าเช็ดผ้า
ผ้าขนแมว
ผ้าเกล็ดแมว
ปลาทูผ้าเก็บปลา
อ๋อผ้า
ถ้าขนปลาอย่างเงี้ย
ไปไอเทรนเนอร์เนี่ย
เทรนเนอร์เนี่ยแล้วมีท่า squat ด้วย
หนูจะคว้าให้ดู
ยากมาก
เขาเป็น acting อ่ะ
ก็เป็น acting
โอ้
มันได้อยู่นะ
นี่หนูเล่นเป็น2คนให้เลยนะคะ
เล่นสองตัวเลยฮะ
เนี่ยมันลำบากหนู
เป็นทั้งเทรนเนอร์ทั้งคน
ใช่เนี่ยเราเป็นคนเทแล้วเราก็
คน ถูก train
พอยถ้าเทรนเนอร์ใบ้ไงนะถ้าเทรนเนอร์
ชี้ไง
ได้คำใบ้ว่าเทรนเนอร์เนี่ยใบ้
นี่ยังกังวลอยู่เลยไอ้ไบร์ทสลับดีไหมวะ
อีพอย
ไม่มั่นใจเลยว่ะ
คือกำลังนั่งคิดอยู่เลยว่าตกลงพอจะใบ้หรือพอจะทายดี เพราะแม่งใบ้ก็ยากทายก็ยากกำลังคิดอยู่พี่ใบ้เอาไงดีอะไรเงี้ย
เนี่ยยังลังเลไม่เลิกเลยเนี่ย
เอาล่ะ
กี่คำ
60 วินาทีได้ไปทั้งหม
กี่คำกี่คำ
ด5 คำ
โอ้ ยก็ได้นะก็ได้
โอ้ยถือว่าโอเคเอาประจำที่เล
ถือว่าโอเคเอาประจำที่ค่ะ
ย
ฝั่งคุณสองคนคุณเลือกก่อนเลย
พูดไปก่อนพูดไปเรื่อยๆ
เลือกก่อนเลยออฟฟิศหรรษาอะไรเอ่ยลอยได้
ค่ะ อะไรเอ่ยลอยได้
แล้วก็ไม่ไหวก็ไปโรงพยาบาล
อะไรเอ่ยลอยได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
คือบ่งบอกความเป็นตัวตนของพอยต์ชลวิทย์เลยนะครับ
เฮ้ยมึงแหมมึงก็พลังใบเหมือนกันเหรอวะ